สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ BYAONCHANNEL นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับอัปเดตราคาเหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่เรายังพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ของเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า จะมีเหรียญปีไหนบ้างนะครับที่ราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับ ราคาที่ผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็เป็นราคาที่ผมเอาอ้างอิงมาจากพวก Facebook พวกแอปช้อปปิ้งอะไรพวกนี้นะครับเว็บก็หน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นราคาที่ซื้อขายกันได้จริงนะครับและ เป็นราคาที่ผมเอามาใช้ดุลพินิจของผมนะครับในการ ทำอัปเดตราคานะครับ เพราะผมได้ซื้อขายเหรียญหรืออะไรอย่างนี้ได้เห็นการซื้อขายเหรียญจริงๆนะครับจะเป็นราคาจริงที่ซื้อเหรียญที่ซื้อขายกันได้นะครับและราคาทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นราคาของเหรียญที่มันสภาพสวยนะครับเหรียญที่สภาพสวยนะครับเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ราคาที่ผมรับซื้อนะครับฟังให้ดีๆนะครับไม่ใช่ราคาที่ผมรับซื้อนะราคาเท่านี้ไม่ใช่นะครับ บางอย่างผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับต้องดูคลิปให้ดีดูให้เข้าใจนะครับคลิปนี้จุดประสงค์ผมเป็นอัปเดตราคานะครับไม่ได้มารับซื้อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวส่วน ช่องทางการติดต่อของช่องนะครับก็อยู่ที่หัวมุมด้านซ้ายมือบนนะครับหรือขวามือบนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มมาเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญ25สตางค์นะครับเหรียญ25สตางค์นะครับ เป็นของ ปีพศนะครับ <coughs> ปีพศ2530นะครับ2530นะครับ ราคาตอนนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ50 ถึง 60 บาทนะครับ50 ถึง 60 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปต่อเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2ก็ เหรียญที่2นะครับ เป็นเหรียญ50สตางค์นะครับ ของปี2534นะครับปี2534นะครับ ซึ่งราคาสภาพ สวยๆนะครับเหรียญสภาพสวยๆก็อยู่ที่50 ถึง 70 บาทนะครับ50 ถึง 70 บาทนะครับ เราก็ไปต่อที่เหรียญที่3นะครับเหรียญที่3ครับ เป็นเหรียญ1บาทนะครับเป็นเหรียญ1บาทนะครับ ของปีพศนะครับ2529นะครับ2529ซึ่งจะเป็นแบบช่อฟ้ายาวนะครับเอ้ยช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าสั้นนะครับ เป็นราคาต่อเหรียญนะครับเหรียญสภาพสวยนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ150นะครับถึง200บาทนะครับ150ถึง200บาทนะครับช่อฟ้าสั้นนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็น1บาทนะครับ1บาทนะครับ ของปีพศนะครับ 2529 เหมือนกันนะครับเป็นแบบช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้ายาวนะครับ ราคาต่อเหรียญนะครับในสภาพเหรียญที่สวยนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ700ถึง 1,000 บาทนะครับ700ถึง 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่เหรียญ2บาทนะครับ เหรียญ2บาท เหรียญ2บาทเหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญ ของปีนะครับ2548นะครับซึ่งเป็นสีเงินนะครับ2548สีเงินนะครับ ราคานะครับในเหรียญสภาพสวยๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ4บาทนะครับ4บาทนะครับ แต่ราคานี้นะครับราคาของพวกเหรียญ2บาทนี่เพื่อนๆต้องมีเป็นถุงนะครับเขาซื้อขายกันเป็นถุงนะครับแต่นี้ผมเอามาเฉลี่ยราคาต่อเหรียญให้ดูนะครับ เป็นราคา4บาทนะครับตกเหรียญประมาณ4บาทนะครับ ก็ไปที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ2บาทนะครับสีเงินนะครับ เป็นของปีพศนะครับ2549นะครับ2549ราคานะครับในเหรียญสภาพสวยๆนะครับอยู่ที่3บาทนะครับ3บาทนะครับ ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่3บาทนะครับ ก็ไปเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญ2บาทนะครับสีทองนะครับสีทองนะครับอลูมิเนียมบอลนะครับ เป็นของปีพศนะครับ2557นะครับ2557นะครับ ซึ่งเหรียญในสภาพเหรียญสวยๆนะครับก็อยู่ที่5บาทนะครับเหรียญ2557ก็อยู่ที่5บาทนะครับ เหรียญละ5บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปเหรียญต่อไปนะครับเหรียญ เป็นเหรียญ2บาทนะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมบอลนะครับหรือสีทองนะครับ เป็นของปีพศนะครับ2551 2551ราคาเหรียญละ7ถึง8บาทนะครับ7ถึง8บาทนะครับในเหรียญสภาพสวยนะครับ7ถึง8บาทนะครับ นี่นะครับ เราก็ไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ2บาทนะครับสีเงินนะครับสีเงินนะครับเหรียญ2บาทสีเงินนะครับ จะเป็นของปีพศนะครับ2550นะครับ2550นะครับ ราคาต่อเหรียญนะครับในสภาพสวยๆนะครับ อยู่ที่9บาทถึง10บาทนะครับ9บาทถึง10บาทนะครับ เหรียญปี2550นะครับ2บาทปี2550นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่เหรียญ5บาทนะครับ เหรียญ5บาทนะครับเหรียญแรกนะครับ เป็นของปีนะครับพศนะครับ เป็นของปีพศนะครับ2551นะครับ2551นะครับ ซึ่งราคา เฉลี่ยต่อเหรียญนะครับเฉลี่ยต่อเหรียญนะครับในสภาพเหรียญสวยๆนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ6-7 บาทนะครับ6-7 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญ5บาทนะครับตอนนี้ยังไม่มีการรับซื้อเป็นเหรียญเหรียญนะครับมีแต่รับซื้อเป็นถุงๆนะครับถุง100เหรียญอย่างนี้นะครับซึ่งผมเอามาราคามาเฉลี่ยออกมาเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญ5บาทเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญ5บาท เป็นเหรียญ5บาทนะครับ ของปีพศนะครับ2553นะครับ2553นะครับ ซึ่งราคาเฉลี่ยต่อเหรียญนะครับราคาเฉลี่ยต่อเหรียญนะครับอยู่ที่ 7-8 บาทนะครับอยู่ที่ 7-8 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นของปี53นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญ5บาทเหมือนกันนะครับเหรียญ5บาทเหมือนกันนะครับ จะเป็นของปีพศนะครับ2546นะครับ2546นะครับ ซึ่งราคานะครับต่อเหรียญนะครับในเหรียญที่มันสภาพสวยนะครับก็อยู่ที่250ถึง350บาทนะครับ250ถึง350บาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญ10บาทนะครับเป็นเหรียญ10บาทนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ10บาทของปีพศ2534นะครับ2534นะครับ ก็ราคานะครับ เหรียญหนึ่งนะครับ สภาพสวยนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ เหรียญละ30บาทนะครับเหรียญละ30บาทนะครับปีพศ2534นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะไปต่อเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ10บาทนะครับ เป็นเหรียญ10บาทของปีพศนะครับ2541นะครับ2541นะครับนี่นะครับ ซึ่งราคาเฉลี่ยต่อเหรียญนะครับราคาเฉลี่ยต่อเหรียญนะครับอยู่ที่ เหรียญละ80ถึง100บาทนะครับ80ถึง100บาทนะครับในเหรียญสภาพสวยๆนะครับในเหรียญสภาพสวยนะครับ 80 ถึง 100 บาทนะครับเหรียญปี 2541 นะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพ UNC นะครับเหรียญนี้นะครับก็300ได้นะครับประมาณ300นะครับถ้าเป็นสภาพ UNC นะครับถ้าไม่ได้ใช้นะครับอันนี้เพิ่มให้นะครับข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ เป็นเหรียญที่มาแรงนะตอนนี้นะครับปี 41 นะครับ แล้วก็เหรียญต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับของปีพ.ศ. นะครับ 2542 นะครับ2542 นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้นะครับในสภาพสวยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ35 บาทถึง40 บาทนะครับ35 บาทถึง40 บาทนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวไปต่อที่2เหรียญ2เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญต่อไปนะครับก็ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ของปีพ.ศ. นะครับ2543นะครับ2543นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ เหรียญละ25 บาทถึง30 บาทนะครับ25 บาทถึง30 บาทนะครับในรับเหรียญที่มันสภาพสวยนะครับ25 ถึง 30 บาทนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อที่เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเหรียญ10 บาทกันนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับเป็นของปีพ.ศ. นะครับ ปีพ.ศ. 2544 นะครับ2544 นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้นะครับเหรียญละนะครับ20 ถึง 25 บาทนะครับ20 ถึง 25 บาทนะครับ ในสภาพเหรียญที่สวยนะครับ แบบนี้นะครับเหรียญปี 44 นะครับ นี่ แล้วก็จบมันเนี่ยครับ เหรียญที่ผมเอามาอัปเดตราคาให้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่เรายังพบเจอได้กันอยู่นะครับในชีวิตประจำวันนะครับผมจะไม่มานับรวมพวกเหรียญ25 สตางค์ปี 42 44 แล้วก็เหรียญ50 สตางค์ปี 30 แล้วก็เหรียญ 5 บาทปี 40 แล้วก็เหรียญ10 บาทปี 33 ปี 31 อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเราไม่มีโอกาสพบเจอมันอยู่แล้วครับเหรียญพวกนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาจัดอันดับนะครับหรือว่ามาทำคลิปอัปเดตให้นะครับเพราะว่ามันอัปเดตไปก็เท่านั้นนะครับ เราไม่มีโอกาสเจอนะครับเอาอัปเดตที่เราเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับ โอเคนะครับเผื่อเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเหรียญอันนี้ไม่มีอะไรเงี้ยก็อธิบายให้เข้าใจนะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการนะครับจะส่งรูปเหรียญหรือพระเครื่องนะครับส่งรูปมาประเมินราคาหรือสอบถามพูดคุยนะครับก็ส่งมาได้ที่ LINE ID นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888 นะครับ On Channel 888 นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น QR code ไว้ให้นะครับก็สแกนได้เลยนะครับแล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับไม่ต้องรอผมตอบรับเพื่อนนะครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกชอบนะครับ และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ช่วยกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็คนไหนกดติดตามแล้วนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการมา หาข้อมูลมาทำคลิปต่างๆนะครับ คลิปต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับสาระความรู้นะครับ ข้อมูลต่างๆของทางช่องผมเป็นข้อมูลที่แบบอ้างอิงได้จริงนะครับ ไม่ได้มานั่งแบบ นั่งคิดมโนเองนะครับ ต้องมีหลักฐานต้องมีการไอ้นี่จริง ๆ นะครับ ถึงจะเอามาทำเป็นข้อมูลให้ทุกคนได้นะครับ ช่องผมจะเน้นความจริงนะครับ ซึ่งราคามันอาจจะไม่ได้สูงแบบเวอร์เหมือนคนอื่นเขานะครับ ราคามันก็ประมาณนี้นะครับ ราคาที่ซื้อขายกันได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ คลิปนี้นะครับ ดูแล้วคงเข้าใจนะครับ วันนี้ผมว่าคงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ